สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่จะเล่าให้ฟัง Channel คลิปนี้เสนอตอน ผีหลอกที่กูโบ เรื่องสมัยเก่าที่ยังเป็นเด็ก มีหลายรูปแบบที่ทำให้เราเก็บมาคิดนึกย้อนอดีตวันวาน บางเรื่องก็เป็นเรื่องสนุก บางทีก็ทำให้เรานั่งยิ้มคนเดียว คนที่ผ่านไปมาเห็นเข้าก็คิดว่าเราเป็นบ้าไปเสียอีก แต่บางเรื่องก็ทำให้กลัวจนขนหัวลุก ขยาดที่จะผ่านไปยังสถานที่แห่งนั้น แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปี แต่ก็ยังกลัวอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นเรื่องผี ผมเคยถูกผีหลอก ทำเอากลัวจนไม่สบายไปหลายวัน พ่อแม่ต้องไปทำพิธีเรียกขวัญให้กลับมา เมื่อก่อนบ้านผมอยู่ต่างจังหวัด พ่อแม่มีอาชีพทำนาเหมือนกับคนอื่นๆ ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร แค่พอมีพอกิน เพื่อนบ้านแต่ละคนก็มีน้ำใจ แบ่งปันอาหารการกินให้กัน หรือว่ามีอะไรก็เอามาแลกกัน ไม่ค่อยได้ใช้เงินมากเหมือนทุกวันนี้ ที่นาข้างๆกับที่บ้านผมเป็นของลุงพล แกทำคนเดียวไม่ไหว ลูกที่ส่งเสียให้เรียนต่างก็เป็นใหญ่เป็นโต จึงรับแกไปอยู่ด้วย ลุงพลบอกพ่อผมว่าแกจะขาย ถ้าหากว่ามีคนจะซื้อก็ให้บอกราคาที่ตั้งเอาไว้ แล้วก็จะให้ค่านายหน้า ผมรู้ดีว่าพ่อไม่เอาหรอกครับ แกเป็นคนที่ซื่อมาก ไม่สนใจเรื่องเงินสักเท่าไหร่ แต่ก็บอกเพื่อนๆว่ามีที่จะขาย ไม่นานก็มีแขกคนหนึ่งมาขอซื้อ คือว่าแถวบ้านผมนั้นมีแขกนับถือศาสนาอิสลามเยอะครับ พอๆกับไทยพุทธนั่นแหละ แต่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างปกติ มัสยิดซึ่งทำพิธีทางศาสนาอยู่ห่างออกจากหมู่บ้านไปเล็กน้อย และมีกูโบ หรือว่าสุสานของคนตาย คนอิสลามจะไม่เผาเหมือนชาวพุทธ แต่จะเอาร่างที่ไร้วิญญาณไปฝังไว้ ทุกครั้งที่ผมผ่านกูโบ ผมจะรู้สึกแปลกๆ เย็นวาบทีหลัง บางทีก็ขนลุกขึ้นมาเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ แล้วก็ไม่ได้กลัวด้วย เพราะว่าเป็นเวลากลางวัน ผมมีความเชื่อตามประสาเด็กว่า ผีจะต้องออกมาหลอกหลอนในเวลากลางคืนเท่านั้น ที่ของลุงข้างบ้านขายได้ภายในไม่กี่เดือน เพราะเจ้าของเดิมตั้งราคาเอาไว้ไม่สูงมาก คนที่มาซื้อชื่อลุงคาน เป็นชาวอิสลาม แต่แกนั้นใจดีมาก แกบอกว่านอกจากทำนา ก็จะเอาไว้เลี้ยงแพะเลี้ยงวัว แกอยู่กับภรรยาอายุไล่ๆกัน ส่วนลูกนั้นแต่งงานแล้วก็ย้ายครอบครัวออกไป แต่ก็จะมาเยี่ยมพ่อแม่บ่อยๆ ผมชอบไปหาเมียลุงคาน เพราะแกชอบทำขนมโรตีทอดให้กิน สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือแอบดูเวลาแกทำละหมาด โดยแกจะปูผ้าลง แล้วนั่งสวดเป็นภาษาแปลกๆ ผมไม่รู้เรื่องหรอกครับ ได้แต่แอบดูแล้วก็วิ่งหนีแกเมื่อแกละหมาดเสร็จ ความซนของเด็กวัยสิบขวบ ทำให้ลุงคานเอ็นดูผมมาก บอกว่าเหมือนลูกชายของแกตอนเด็กๆเลย มีของดีๆอร่อยๆ จะเอามาให้กินเสมอ ส่วนพ่อแม่ของผมได้ฝากผลไม้ไปให้แกด้วย หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวได้ไม่นาน ผมไม่ค่อยได้เห็นลุงคานออกมาเลี้ยงสัตว์ นอกจากเมียของแกคนเดียว นานๆครั้งลุงคานจะเดินกระหย่องกระแหย่งออกมา ร่างกายดูสู้ผอม เหมือนคนไม่ค่อยมีแรง บางทีลูกก็เอารถมารับพาไปไหนก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้สนใจมาก เพราะไปโรงเรียน ตั้งใจว่าจะถามพ่อแม่แต่ก็ลืมทุกที อยู่มาวันหนึ่ง ผมซ้อมฟุตบอลที่โรงเรียนเสร็จจนมืด กลับบ้านพร้อมกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ แต่ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันเข้าบ้าน สุดท้ายเหลือผมคนเดียวเดินท่อมๆในความมืด คิดว่าประมาณสองทุ่มเห็นจะได้ พ่อแม่ไม่ห่วงหรอกครับ เพราะว่าผมบอกไว้ตั้งแต่เช้าแล้วว่า วันนี้จะมีซ้อมฟุตบอลที่โรงเรียน อาจจะกลับมืดหน่อย ไม่ต้องห่วงเรื่องกับข้าว เพราะทางโรงเรียนเขามีให้กิน ขณะที่เดินอยู่นั้น ผมเห็นลุงคานนุ่งสโลง สวมเสื้อสีขาวแขนยาวเดินอยู่ข้างหน้า ผมดีใจครับที่เจอคนรู้จัก ก็รีบเร่งเท้าตามไปจนเกือบจะทัน แต่แล้วแกก็หายไป มองไปรอบๆก็ไม่เจอ ผมก็งงมากครับ แกหายไปเร็วมาก หรือว่าตาผมฝาดก็ไม่รู้เหมือนกัน พอเงยหน้ามองไปข้างหน้า ก็เห็นลุงคานกำลังเดินนำทางอยู่ ผมก็วิ่งไล่ตามไปอีก แต่ตามยังไงก็ไม่ทัน ท่าทางอมโรคขนาดนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเร็วเสียเหลือเกิน จนฝีเท้าของเด็กจัดจ้านอย่างผมตามไม่ทัน ช่างแกเถอะครับ ผมเมื่อยจากการซ้อมบอลมาแล้ว จึงล้มเลิกที่จะตาม มาถึงบ้านก็ไม่เจอใคร พ่อแม่คงออกไปข้างนอก ผมอาบน้ำเสร็จรีบทำการบ้านแล้วก็เข้านอน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อแม่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตื่นมาอีกทีตอนเช้าเป็นวันเสาร์ ไม่ต้องไปโรงเรียน แม่บอกว่าลุงคานตายแล้ว ผมก็ตกใจมากครับ เมื่อวานยังเห็นแกเดินอยู่เลย ตายตอนไหน หรือว่าตอนกลางคืน ทำไมไม่ได้ยินเสียงคนมาเรียก ผมไม่กล้าเอ่ยถามอะไร แต่ได้ยินแม่พูดกับพ่อว่า แกเป็นโรคปอด ตายไปตอนหัวค่ำ ผมก็งงมากครับ เพราะผมเห็นลุงคานเดินนำหน้าตอนประมาณสองทุ่ม เรียกว่าหัวค่ำได้หรือเปล่า บางทีแกอาจจะตายทันทีที่กลับไปถึงบ้านก็ได้ เพราะถ้าหากว่าตายก่อนหน้าที่ผมจะเจอคงเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อแกตายแล้วจะเดินได้อย่างไร ได้แต่สงสัยแต่ไม่ได้เล่าให้พ่อแม่ฟังหรอกครับ เพราะเห็นว่าแกกำลังยุ่งๆกันอยู่ คงจะไปช่วยงานฝังศพ คิดแล้วก็น่าสงสารลุงคาน แกเป็นคนดีมาก และเท่าที่ผมรู้มา ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม หากตายจะต้องฝังศพภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะเคลื่อนศพไปทำพิธีที่มัสยิด อาบน้ำศพ เมื่ออาบน้ำศพเสร็จแล้วก็จะห่อด้วยผ้าสีขาว วางไว้บนแคร่ไม้ มีโต๊ะอิหม่ามซึ่งเป็นผู้นำศาสนาร่วมกันทำพิธีละหมาด ขอพรให้แก่ผู้เสียชีวิต แม่ชวนให้ผมไปร่วมพิธีฝังศพของแกในตอนเช้า ผมเคยไปร่วมงานฝังศพของคนอิสลามหลายครั้ง และคิดว่าครั้งนี้ก็คงจะเหมือนกัน ผมใส่ชุดขาวไปร่วมงานครับ ผมกับพ่อแม่และเพื่อนบ้านคนอื่นๆ ต่างก็พากันมาร่วมงาน เมื่อถึงเวลาเคลื่อนศพออกจากมัสยิด มาจนถึงกูโบหรือว่าสุสาน ผู้นำศาสนาร่วมกันทำพิธีสวดศพ จากนั้นก็นำศพของลุงคานที่นอนตัวแข็งทื่อใส่ลงไปในโลง ปิดฝาหย่อนโลงลงไปในหลุม ซึ่งได้ขุดเตรียมไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ผมสังเกตเห็นว่าหลุมศพมีขนาดกว้างพอสมควร โดยศพนอนตะแคงหันหน้าไปทางทิศตะวันตก หันศีรษะไปทางทิศเหนือ ปลายเท้าชี้ไปทางทิศใต้ จากนั้นก็ได้ช่วยกันนำดินมากลบหลุม ตกแต่งด้วยดอกไม้ให้สวยงาม ผมเห็นว่าเจ้าหน้าที่ฝังศพเอาไม้ขนาดยาวหนึ่งเมตร ปักเหนือศีรษะและปลายเท้า เพื่อเป็นเครื่องหมายให้ผู้คนรู้ว่าบริเวณนี้มีการฝังศพ ผมมองไปรอบๆเห็นว่ามีศพฝังอยู่จำนวนหนึ่ง คิดไปไกลว่าภายในกูโบคงเต็มไปด้วยผี ตอนนั้นก็ขนลุกขึ้นมาครับ ทั้งๆที่มีคนเต็มไปหมด ผมจับมือแม่เอาไว้แน่น แกคงแปลกใจว่าผมเป็นอะไร แต่ไม่กล้าพูดออกมาหรอกครับ กลัวถูกผีเล่นงาน ผมมองเห็นหน้าญาติของลุงคานแล้ว แต่ละคนเศร้ามาก โดยเฉพาะเมียของแกเห็นว่าร้องไห้จนเป็นลม หลังจากเสร็จพิธีการฝังศพแล้ว พวกเราต่างก็พากันกลับบ้าน แต่ก็มีบางคนที่อยู่เป็นเพื่อนเมียลุงคาน โดยที่บ้านแกมีการทำอาหารเลี้ยง ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลา แล้วก็เนื้อวัวเนื้อแพะ คืนนั้นผมได้ยินเสียงหมาหอนมาทางบ้านของแกนั่นแหละ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ แต่มันแปลกอยู่เหมือนกันว่าหมานั้นหอนนานมาก แล้วก็ดังใกล้เข้ามาติดกับบริเวณรั้วบ้านของผมนี่สิ มันก็แปลกอยู่เหมือนกัน ผมก็นอนไม่หลับเลยครับ ลุกขึ้นมานั่ง เห็นพ่อกับแม่หลับไม่รู้เรื่อง สงสัยจะเหนื่อยกับงานศพ ผมลุกไปที่หน้าต่างแง้มออกนิดหนึ่ง มองลงไปตรงจุดที่บ้านของลุงคานก็ไม่เห็นอะไร นอกจากความสว่างของแสงจันทร์ หมาตัวที่หอนก็ไม่เห็นเหมือนกัน สงสัยมันเป็นประสาทแน่ๆ ผมคิดไปอย่างนั้นเอง หมาพวกนี้คงว่างมาก เหงาปาก คงไม่มีอะไรทำก็เลยเห่าหอนไปตามเรื่อง ผมทำท่าจะเดินกลับเข้าไปนอน แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนแพะร้อง ประสานกับเสียงวัวดังมอมอ หรือว่ามีคนเข้ามาขโมย มันคงรู้ว่าลุงคานตายแล้ว เหลือแต่เมียแกอยู่คนเดียว ใครจะช่วยได้แล้วครับ ผมจะทำอย่างไรดี ทำท่าจะไปปลุกพ่อ แต่ก็ง่วงจัดมาก ผมก็หลับไปเสียดื้อๆ ตื่นมาอีกทีก็สายแล้ว แม่ก็เรียกให้ผมไปล้างหน้าล้างตามากินข้าว ผมเล่าให้แม่ฟังว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงหมาหอน กับเสียงวัวเสียงแพะร้องแข่งกัน พ่อแม่หันมองหน้ากันแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร สักพักหนึ่งพ่อเดินไปที่บ้านลุงคาน คงจะพูดอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้ยินเสียงเมียลุงคานร้องไห้ แกคงทำใจต่อการจากไปของผัวยังไม่ได้ แม่ผมสั่งห้ามว่า ถ้าหากได้ยินเสียงอะไรผิดปกติ อย่าออกจากบ้านเด็ดขาด โดยเฉพาะเวลากลางคืน หรือว่ามีคนมาเรียกก็ให้อยู่เฉยๆ หรือไม่ก็ให้มาบอกพ่อกับแม่ ผมได้แต่รับปากไปอย่างนั้นเอง ทั้งที่สงสัยอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมแม่ผมถึงจริงจังอย่างนี้ก็ไม่รู้ จากนั้นแกก็ห้ามไม่ให้ผมพูดถึงลุงคานอีก ให้ลืมไปเลยได้ยิ่งดี แปลกจริงๆครับ เวลาที่แกมีชีวิตอยู่ ไม่เห็นแม่จะรังเกียจแกเลย แวะไปคุย เอาโน่นเอานี่ไปให้อยู่เรื่อยๆ แต่พอเขาตายไปเท่านั้นแหละ กลับมาสั่งห้ามผมเสียนี่ เมื่อแม่ไม่ให้ผมพูด ผมก็เฉยๆครับ ทำตัวตามปกติ ตื่นเช้าไปโรงเรียน ตอนเย็นก็กลับบ้าน บางครั้งก็จะมืดสักนิดถ้าหากว่ามีซ้อมกีฬา ตอนกลับบ้านก็มีเพื่อนเดินกันเป็นกลุ่มใหญ่ แต่ก็เหลือผมเป็นคนสุดท้ายอยู่ดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ารู้จักคนในหมู่บ้านทุกคน หากว่ามีเหตุสุดวิสัย หรือต้องการความช่วยเหลือ ไม่มีใครปฏิเสธเด็กตัวเล็กๆหรอกครับ วันนั้นมีซ้อมเพลงเชียร์ เพราะเขามีหมายกำหนดการไปแข่งระดับต่างโรงเรียน ซึ่งวันนั้นก็มืดอีกแล้วครับ ผมรวมกลุ่มกับเพื่อนเดินกลับบ้านด้วยกัน ชมพู่เพื่อนห้องเดียวกันเอาหมาตัวเล็กๆมาด้วย หมาตัวนั้นสนมาก ชมพู่ตั้งชื่อมันว่าไอ้จุน ผมทำหน้าที่จูงเชือก เดินมาได้พักหนึ่งชมพู่แวะบ้านป้า จึงฝากหมาไว้กับผม บอกว่าเดี๋ยวตามไปเอา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะเพื่อนเข้าบ้านกันหมด เหลือผมคนเดียว ได้ไอ้จุนอยู่ด้วยคงช่วยคลายเหงาได้เป็นอย่างดี หนึ่งคนกับอีกหนึ่งหมา เดินตามเส้นทางเล็กๆรอบตัวมีแต่ความมืด เห็นบ้านตัวเองอยู่ลิบๆซึ่งเดินไม่นานก็ถึง ไอ้จุนมันดันทะลึ่งวิ่งไปข้างหน้าอย่างเร็วมาก เชือกหลุดออกจากมือ ผมตกใจเรียกชื่อมันแล้วก็วิ่งตาม ตะโกนบอกให้มันหยุดแต่ไอ้หมาดื้อมันก็ไม่สนใจ วิ่งหน้าตั้งไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียว ตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เรียกตั้งหลายครั้ง แต่มันเหมือนแกล้งวิ่งวนเวียนไปทางโน้นทางนี้ พอเราไปถึงมันมันก็วิ่งอ้อมตัวเรา แล้วก็พุ่งลงข้างทางหายเข้าไปในป่า ผมก็วิ่งไล่กวดเต็มที่เหมือนกัน เพราะกลัวว่ามันจะหายไป ชมพู่คงจะโมโหแน่ จึงตามเข้าไปในป่าเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าไอ้จุนพาเข้ามาในกูโบเสียแล้ว มันวิ่งวนไปตามหลุมศพต่างๆ เอาแล้วสิไอ้หมาเวร หาเรื่องให้ซะแล้ว ผมโมโหมันมาก เรียกให้กลับแต่ก็ไม่กลับ แต่มันวิ่งไปที่หลุมหลุมหนึ่ง เอาขาหน้าทั้งสองตะกุยดินนูนๆขึ้นมา ตอนนั้นผมตกใจมากครับ เมื่อรู้ว่ามันกำลังขุดหลุมศพ ดินถูกโกยออกมาปลิวตกลงไปที่พื้น เป็นหลุมขยายกว้างออก ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วครับ ไอ้หมาบ้า ทำอย่างนี้เสียหายหมด ผมวิ่งเข้าไปหาแล้วบอกว่าอย่าโกย รีบเอาดินกลบไปเหมือนเดิม ขณะนั้นมีเสียงเหมือนคนเดินเหยียบลงมาบนใบไม้แห้ง เสียงนั้นดังก๊อบแก๊บ ผมจึงหันไปดู ผมเห็นว่ามีผู้ชายร่างผอมๆเดินตัวงออยู่ด้านหลัง แต่ก็เห็นหน้าไม่ชัด เพราะเป็นคืนจันทร์ข้างแรม ก็น่าแปลกเหมือนกันครับ ค่ำมืดดึกดื่น แต่มีคนมาเดินอยู่ที่สุสานแบบนี้ หรือว่าเป็นญาติกับศพคนตาย อาจจะมาทำความเคารพก็ได้ ขณะนั้นผมกลัวเขาเข้าใจผิด คิดว่าผมมาขุดหลุมศพเล่น เลยได้แต่บ่นไอ้จุนเป็นทำนองว่า ตะกุยดินขึ้นมาจนเกิดเรื่อง ช่างมันเถอะ หมาก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนคนนั่นแหละ เสียงแปลกๆของผู้ชายคนนั้นทำให้ผมชะงักไปชั่วครู่ คุ้นหูว่าเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนแต่ก็นึกไม่ออก ผมถามแกว่ามาจากไหน เคยรู้จักกันหรือเปล่า เขาหัวเราะเบาๆเสียงแห้งมาก เพราะเสียงนั้นขาดหายเป็นห่วงๆ ตามด้วยเสียงไอราวกับว่าไม่มีแรง เขาบอกว่าเราสองคนรู้จักกันดี แค่ไม่กี่วันจำไม่ได้แล้วหรือ ผมพยายามเพ่งมองให้ชัดๆ อยากรู้ว่าเป็นใครกันแน่ ท่าทางคงจะแก่กว่าพ่อแน่ๆ ความมืดในยามค่ำคืนทำให้ผมมองเห็นไม่ถนัดตาหรอกครับ เขาไม่ยอมเดินเข้ามา ยืนนิ่งอยู่กับที่ มีแต่ผมนั่นแหละที่ยังคงเอาดินโยนใส่หลุม ส่วนไอ้จุนหมาร้ายมันถอยไปข้างหลัง โก่งคอหอนเสียงโหยหวน เย็นยะเยือกเจ็บใจมาก ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ไล่ก็แล้ว ดุก็แล้ว ทำยังไงมันก็ไม่หยุด หมามันหอนเพราะมันเห็นผี แต่ลุงคนนั้นพูดราวกับรู้ความในใจของผม ตอนนั้นผมก็โมโหเหมือนกัน ไม่ควรที่จะมาพูดเรื่องแบบนี้ในสุสาน ยิ่งเป็นเวลากลางคืนด้วยแล้ว บรรยากาศมันวังเวงน่ากลัวจะตายไป พอผมกลบดินเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นยืน ตอนนั้นผมตกใจมาก เพราะลุงคนนั้นมายืนด้านหลังจนเกือบจะติดตัวผม แกเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทำราวกับว่าหายตัวได้ แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้น ผมถามว่าแกเป็นใครกันแน่ แกก็ไม่ตอบ แต่ลงมือโกยดินที่ผมเพิ่งจะกลบ แล้วเอาดินออก ตอนนั้นผมโมโหมาก สงสัยตาลุงคนนี้เป็นโรคประสาท ผมกลบดินเหนื่อยแทบแย่ แต่แกเป็นผู้โกยดินออกเสียนี่ ทำท่าเหมือนไอ้จุ่นเลย มือทั้งสองข้างตะกุยดินออกเร็วมาก ผมก็ร้องบอกแกให้หยุด อย่ารบกวนคนตายเลย แต่แกก็ยังคงโกยเหมือนเดิม ทำหน้านิ่ง ผมจึงทนไม่ไหวแล้วครับ ผมเอามือผลักบ่าแกเต็มแรง แกล้มหงายหลังนอนนิ่งลงไปไม่ขยับ ผมจึงกลบดินอีกครั้งหนึ่ง ทว่าก็โมโหมาก เมื่อเห็นลุงคนนั้นยืนอยู่บนปากหลุมศพ ท่าทางของแกไม่ธรรมดาเสียแล้ว ไม่รู้ว่าจะหาเรื่องไปถึงไหน ในเมื่อไม่ช่วยแล้วยังมาทำเสียหายอีกอย่างนี้ไม่ยอมหรอก เลยต่อว่าแกไป ว่าไม่ให้มายุ่งตรงนี้ เดี๋ยวญาติคนตายเขาจะโกรธเอาได้ แล้วเขาจะสาปแช่งเป็นบาปเปล่าๆ ลุงแกก็หัวเราะเสียงดัง พูดว่าไม่มีใครว่าหรอก เพราะตรงนี้เป็นที่นอนของแก คนอะไรช่างกล้าพูด ไม่รู้จักกลัว คนสติดีที่ไหนจะมานอนบนหลุมศพ แกคงเป็นบ้าไปแล้ว ผมมองหน้าแล้วไล่ไปห่างๆ แต่ลุงแกกลับหัวเราะเสียงดังออกมา แล้วบอกให้ผมรีบกลับบ้านไปเถอะ เดี๋ยวจะไม่สบายถ้าหากว่าเห็นหน้าแกชัดๆ ผมก็งงมาก คนอะไรไม่รู้พิลึกเหลือเกิน ผมไม่รอช้าดันตัวแกถอยออกไป แต่เร็วมากครับ ไม่ถูกตัวเลย หลบอย่างกับแมว ผมเสียอีกที่เป็นฝ่ายล้มลง ส่วนลุงคนนั้นคลานขึ้นไปนอนบนหลุม แล้วก็หันหน้ามาทางผมพอดี พอเห็นหน้าชัดๆเท่านั้นแหละ ผมตกใจมาก แหกปากร้องเสียงดังด้วยความกลัว ผมจำได้ว่าแกคือลุงคาน แกเป็นเจ้าของหลุมนี้เอง ผมวิ่งกลับบ้านเร็วมาก ร้องตะโกนเอะอะโวยวายหาพ่อแม่ ไม่สนใจหมาของเพื่อนว่ามันจะไปอยู่ที่ไหน ในเวลานี้กลัวจนไม่ไหวแล้วครับ แม่เข้ามากอดเอาไว้ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นผมพูดไม่รู้เรื่องแล้ว มีแต่ความกลัว ร้องไห้เหมือนคนเสียสติ เสียงแม่พูดค่อยๆว่า อย่ากลัวอย่ากลัว แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆ สุดจะทนแล้วล่ะครับ กระทั่งสติของผมกลับคืนมา ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟังว่าผมถูกผีลุงคานหลอก พ่อที่อยู่ด้วยก็หน้าซีด มองไปที่บ้านลุงคาน เห็นว่าปิดไฟเงียบหมด ผมรีบอาบน้ำเข้านอนด้วยความกลัว สักพักชมพู่ก็มาเรียก ถามหาลูกหมาของเธอ พ่อผมลงไปคุยด้วย แล้วก็เล่าเรื่องที่ถูกผีลุงคานหลอกให้ฟัง ชมพู่ร้องไห้ไม่กล้าเดินกลับบ้าน แล้วก็เป็นห่วงลูกหมา กลัวว่าจะหนีหายไป เป็นอันว่าคืนนั้นมีชาวบ้านรู้เรื่องผมถูกผีหลอกหลายคน รุ่งเช้าเราไปบอกเมียลุงคานเกี่ยวกับผีลุงคาน แกร้องไห้ออกมาแล้วบอกว่า คงจะต้องทำบุญตามพิธีศาสนาอิสลาม ส่งผลบุญไปให้ลุงคานเสร็จแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยเอาไว้ แกอาจจะแสดงฤทธิเดช ออกหลอกหลอนให้คนกลัวอีก ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เจอต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ ขวัญผวาไปหลายวันด้วยกัน แม่พาไปหาญาติผู้ใหญ่ที่มีความรู้ด้านนี้ ให้เขาช่วยทำพิธีเรียกขวัญให้ และก็อาบน้ำมนต์ จากนั้นก็เริ่มดีขึ้น แต่ผมก็ยังสวดมนต์ไหว้พระทุกคืน หลังจากถูกผีลุงคานหลอกในครั้งนั้น ผมก็ไม่กล้าเดินผ่านกูโบ กลัวจะเห็นแกนั่งอยู่บนหลุมฝังศพ กระทั่งโตขึ้น เรียนจบ แล้วก็มีงานทำ แต่ผมก็ยังไม่เคยลืมเรื่องนั้น ทุกครั้งที่นึกถึงก็จะมีความกลัวอยู่ในใจ แต่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง คนที่รู้เข้าคงหัวเราะเยาะ ผู้ชายตัวใหญ่หน้าเหี้ยม แต่กลัวผีจับใจ กลายเป็นเรื่องตลกมาก ผมจึงเก็บเรื่องลุงคานเอาไว้เป็นความลับตลอดไป